ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Five Nights at Freddy's Plus ซึ่งวันนี้จะมาอยู่กันในคืนที่สี่ถ้างั้นเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันเนาะอืมอยู่ไหนกันนะนี่ไงอโนมาลีครั้งที่แล้วผมไปอ่าน Anonymous ได้อย่างไง ต้องเป็น Anomaly สิ่งผิดปกติสิ่งแปลกปลอม แบบในหัวก็พูด เอ้ยในหัวก็คิด Anomaly แต่ว่าปากนั้นพูด Anonymous ซะได้ผมได้งงใจเลยทีเดียวอ่ะอยู่นี่อ่าอยู่ไหนกันนะอ่าอยู่นี่โอเคโอเคอยู่นี่โอเคอ่าอยู่ไหนอีกนะอยู่นี่โอเคแล้วก็นี่ไงโอ้พอดีเป๊ะเลยโอเคมาผมต้องใส่รหัสอีกป่ะเก้าสองแปดก็ยังเห็นอยู่เหมือนเดิม
Hello, buddy. Listen, it seems we're not able to buy out this pizzeria.
เฮ้ย
It's a pity because it could have been the best purchase ever. But no matter how it is, two hundred fifty dollars will be in your pocket.
อุ๊ย
Oh yeah, exactly. Your new report. Listen, I remember that when we removed the back room from our pizzeria, someone mentioned room three. To be honest, I don't even know what's in there. This used to be a playroom, but was under construction. And the fact is that before this place was shut down, there was another animatronic there.
อ่ะฮะ ปิด
It was a puppet. But after a wall collapsed in the playroom, the puppet became unusable.
จัง
We tried to sell it, but in the end, we just threw it away. After that, One of our bonuses disappeared. Perhaps one of the employees simply threw it away,
เฮ้ย เฮ้ย
since no one needed it anymore.
เฮ้ย
nineteen ninety-two and nineteen eighty-four were clearly the best moments in our company's history.
อ่ะฮะ
Well, we'll hear from you tomorrow. Good luck.
เฟรดดี้อยู่นี่ โอเค เปิดไว้ก่อน ปิด ปิด โอเค ปิดไฟยังเนี่ยอ๋อปิดแล้ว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 อย่ารถ โอเค เฟรดดี้ โอเค เปิด ผมจะไม่หันไปดู ไปยัง ไปแล้ว เปิด โอเค โอ้ ปิด ไก่อยู่นี่ ปิด เปิดไฟ เปิด เปิด ปิด โอเค ไก่อยู่นี่ ส่วนบอนนี่บอนนี่อยู่นี่ เฮ้ย อย่านะ อย่ามาฮอนฮอนใส่นี้ อุ้ย อุ้ย มาแล้วอ่ะยัง เฟรดดี้มา ปิด มา ตบกล้องเลย เออ นั่นแหละ เอ้ย รู้แล้ว เฟรดดี้ไปยัง ไปแล้ว โอเค โอ้ย ผมลนไปหมดแล้ว ทุกคน โอ้ยลนเลย เอ้ย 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 อีกก่อน เอ้ย โอ้โห ไปแล้ว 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 เปิดได้ เย้ย ปิด ปิด ไฟมันลดก่อนที่จะมันจะชนประตูผมอีก ไอ้บ้า อ่ะ มีชิกาตัวเดียว ชิกาหาย แต่ผมเหลือสามสิบแล้วเนี่ย โอ้โห ปิด เปิด ตีสี่เฮ้ย แม่ง <laughs> ไม่อยู่ในห้องได้ไง เปิดปุ๊บ เข้าเร็ว ผมจะไม่เปิดกล้อง หรือเปล่า
Hello, Bonnie. Listen, it seems we're
ไหนสองตัว พี่ไปไหน พี่ชิกา พี่บอล พี่บอลอยู่นี่ พี่ชิกา เก้าสองแปดสี่ เออ โอ้ย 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 ไม่ดี ไม่แต่อยู่ตรงนั้นคงได้อะ มันคงยังไม่ทำอะไรเรา นี่นะ ปิด โอเค เนี่ยมันได้อยู่ข้างหูแล้วเกิดเสียงเดินมาใกล้ๆอย่างเงี้ย โอเคค่ะวิธีน่าจะไปแล้ว โอ้ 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 อาชิกา เย้ย ปิดก่อน พี่บอล พี่บอลอยู่นู่น โอเค โอเค อย่านะ พี่ ผมไม่ได้ดูบอนนี่แหละ เอาจริง ยัง บอนนี่อยู่นู่น โอ้ โอ้ เฟดดี้ อยู่ข้างหูผม ไปเลย เฟดดี้ โอเค ไปละ ผมเริ่มจับทริคมันได้แล้ว พอมันเสียงขำแบบเบาๆ ก็คือมันเริ่มไปละ โอ้ย โอ้ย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 ปิดดิเออ โอ้ย โอเค เปิด มา บอนนี่ไม่เดินเลยเฟรดดี้เดินอย่างเดียว ทีนึงอีกทีนึง ปิด ยังได้อยู่ โอเค ปิด ปิดอันเนี้ย ของจริง โอเค อยู่ข้างห้อง เปิด อุ๊ย ปิด โอ้โอ้ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายมา ก็วะ เดี๋ยว อย่านะ อย่าดับ เฮ้ย มายัง ชิด ชิด ชิดของจริง ยัง โอเค ปิด ขวาเปิด โอเค อุ๊ย ปิด ยัง เปิด ยัง สี่เปอร์เซ็นต์ ปิด ปิด โอเค สาม สอง ไปยัง โอเค ไปแล้ว นะ ผมจ้องหน้าเฟรดดี้ อย่านะ อย่านะเว้ย ฉันบอกว่า เอ้ย อย่า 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 หกโมงไวๆ หกโมง ไวๆเหอะ หก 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 หกโมง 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 โอ้ครั้งนี้ผมจะต้องตั้งใจมากกว่าเดิม ซึ่งบอนนี่ ฉันน่ะ เกลียดแกมากๆ แกมาแอบหลอกหลอนผมอย่างนี้ได้ยังไง แกด้วยไฟเด้ ออกมาไวเกิน โอ้ ไม่หายทุกตัวเลย คุณพี่ คุณพี่จะไปไหน คุณพี่หายหมดเลยอย่างนี้ไม่ได้ ได้อีกมั้ง โอเค เกม บอนนี่อยู่นี่ โอ้เกือบจะเปิดประตูแล้ว โอ้พอ เยอะเยอะ เออ อย่านะเว้ย ถ้างั้นผมอยู่เงี้ย มาดิ มาหลอกผมสักทีดิ นั่นแหละ อ้าว แย่งกันอย่างนี้ก็ได้เหรอ ทีหนึ่ง แล้ว โอ้ โอ้ มาเลยดีกว่ามา โอ้โหพี่ก็มาไวเกินอ่ะ ผมพร้อมปิดแล้วนะ โอเค วันนี้หาย โอเคเปิด ตอนนี้นี่มันหายจริงนะเนี่ย ปิด ตีสองครึ่งเองอ่ะ เปิด มายัง ปิดดิ เครื่องไฟ อีกทีนึง แบบดังๆอ่ะ เอาดังๆเลย เออนั่นแหละ พี่กาก็ไม่มาเหรอ โอเคไปมาละ เฮ้ย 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 อย่ากินไฟผม ไม่มาจริงดิ ตีสามครึ่ง โอเค เปิด โอชิต วันนี้กำลังมา โอเค มายัง ยัง เนี่ย ยัง ทีนึง ทีนึง อีกทีนึง ขอดังๆ โอชิต มาเลย มาดิ เออ ไปแล้วมั้ง ไปแล้ว เนี่ย โอ้โห พี่ ผมจะเปิดประตู ไปยัง ไปดิ ไปเร็วๆ โอ้โอ้มันขำหลอก ไปดิ โอเค ตอนนี้ จะตีห้าครึ่งแล้ว โอ้แปด โอเค ผมมองนาฬิกาอยู่ จะไม่แค่ครับ อย่า อย่านะเว้ย อีกแค่สิบห้าวิเท่านั้น เร็ว อีกแค่สิบวิ เออ แกจะมาฝึกความอดทนกับฉันสินะ เจ้าหุ่นอนิเมโทรนิกทั้งหลาย ฉันน่ะนะ ไม่เกรงกลัวแกหรอก มันดังแล้วว่าเฟรดดี้อ่ะ โอเค ฝั่งซ้ายมามั้ง ไม่อ่ะ มาอีกแล้ว มาเลยดิบอนนี่มาเลย โอเค ไปแล้ว โอเค ฉันยังอยู่ไหวนะ ฝั่งซ้ายเดินมา ฝั่งขวาก็มา เปิดก่อนเปิดดิ ไปเร็วๆ เอ้ย เกือบแล้ว โอเคไปละ เฮ้ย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  เพิ่งตีสามเองนะเว้ย ไปเลยไป ฉันบอกให้แกไป โอเคไปละไปคู่ มาผมจ้องหน้าฟ็อกซี่ มาเลย เออ ปิด ฉีด ปิดดิ หายหายตัว ฝั่งซ้ายหายฝั่งซ้ายหายหายแบบ ไปดิ เดี๋ยวไปดูฝั่ง ซ้าย เร็ว ฝั่งซ้ายมาแล้วนะ โอเค ปิด ปิด โอเค มันลดห้าเปอร์เซ็นต์ โอเค ขวาไปแล้ว เฮ้ย ซ้ายมา ไม่ ผมต้องดูให้มันมันเงี้ยน ไปแล้ว ฝั่งซ้าย โอเค โอ้ย อย่านะเว้ย ลดไปหมดแล้ว เย้ย ยังไม่มา เกมมาแล้ว โอ้ผมผ่าน เนี่ย ทุกคน ดูดิ อีกหนึ่ง ผ่านแล้ว Good job ทำดีมาก อ่ะ อันนี้มันจบแล้วล่ะ ก็มีสี่คืนเหรอ เจอเอ็น อ่ะ แต่ก็มีไนท์ห้านี่ ถ้างั้นสำหรับ part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแค่นี้ แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะ บ๊ายบาย